โอ้โห
โอ้โห โอ้
โอ้
โห หุ่นแล้วน่ะ
คุณผู้ชมขาจะบอกว่านี่คือคอนเทนต์ WEBTOON ที่คุณผู้ชมต้องติดตามนะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ลงแบบว่าล่าสุดไป
ล่าสุด
ค่ะ
ล่าสุดก็คือฉันจะแต่งงานกับฝ่าบาทเองค่ะ
กับฝ่าบาทเองค่ะกระแสดีมาก
กระแสดีมากเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเลยมานำเสนอเรื่องใหม่เลยสำหรับ
เจ๋งมาก อ่ะ
หมวดหมู่นี้เหมือนกันก็คือ
อ่า
อ๋อ
Romance Fantasy
โอ้โหชอบมากชอบ
อ๋อชอบมาก
ใช่แล้วเรื่องนี้คือกำลังมาแรงมากคิดมากในช่วงนี้ก็คือชื่อเรื่องว่า
มาก อืม เมื่อสามีจอมบงการของฉันเปลี่ยน
เมื่อสามีจอมบงการของฉันเปลี่ยน
เปลี่ยนไป
ไป
ไป
อืม
พระเอกในเรื่องเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกว่าเป็นพระเอกคลั่งรัก
หนุ่มข้างรัก
อืมข้างรักมาก
ซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมใน WEBTOON น่ะ พระเอกที่คลั่งรักคือมีหลายเรื่องมาก
เยอะมาก
มีทั้งเรื่องที่เราเคยทำมาแล้วและเรื่องที่เรายังไม่เคย
อืม
ใช่ค่ะก็
ทำ
อืม
อย่างเช่น
อย่างเช่นตัวร้ายสุดที่รัก ฉันจะแต่งงานกับฟาบาทเองค่ะ
บันทึกรักของแม่มดกับนายมังกร
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นตื่นมาอีกทีก็มีพระเอกนอนอยู่ข้างๆ
อ่าที่เรารีวิวไปแล้ว
จริงหรือจะเป็นเรื่องนี้ค่ะรักใสๆของ
ยอนอูอ๋อ
ยอนอู
อ่า
เรื่องเนี้ยพระเอกคลั่งรักมาก
เรื่องราวพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นความรักมีฉากหลังอยู่ใน
ใช่
ใช
พระราชวัง
่
เป็น
เป็นแบบ
เออ
ดายุก
ใช
ค่ายมีค่วามเป็นแฟนตาซีแต่ว่ามีความโรแมนติก
คนที่ชอบอ่านแนวเนี้ยเขาก็จะได้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะได้เป็นนางเอกบ้างแหละ
ใช
ใช่
ได้อยู่ในวังบ้างแหละ
่ เออเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่
ได้ใช้ชีวิตฮารุฮาราบ้างแหละซึ่งทางเรานี่ชอบอ่านมาก
อย่างเรื่องนี้เรื่องที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็คือชื่อเรื่องว่าเมื่อสามีจอมบงการของฉันเปลี่ยนไป
หน่อย อืม
อ่า
นางเอกชื่อว่าบีทริสเป็นลูกเลือดผสมพ่อฉันเป็นแบบเป
ดยุค
The ยุค
็นดยุคแต่แม่ฉันเป็นคนรับใช้
แต่แม่ฉันน่ะ
อ่า
แล้วก็โดนกดขี่ข่มเหงแต่สิ่งที่นางเอกยังมีชีวิตอยู่มาได้เพราะว่า พ่อนางเอกต้องการให้นางเอกแต่งงานกับท่านลอร์ด
เออ
ก็คือพระเอก
เพื่อที่จะสานสัมพันธ์สองแผ่นดิน
แต่การที่แบบว่ามันปังก็คือมันเปิดเรื่องมาปุ๊บเนี่ยนางเอกโดนแทงตื่นขึ้นมานางเอกก็คิดว่าเป็นความฝัน
ดาบขึ้นมาไง เออ
อืม
ว่าแบบเฮ้ยฉันฝันไปหรอทำไมฉันย้อนกลับมาในวันแต่งงาน
แต่ทำไมมันรู้สึกแบบเจ็บเจ็บที่
มีเจ็บเจ็บ
อะไรอย่างเงี้ย
ท้องอะไรเหมือนโดนแทงจริง
เออ
นางเอกมีความคุ้นเหมือนเดจาวูเหมือนกูเคยทำอันนี้ไปแล้วนะใช่เนี่ยใช่เลย
ใช่ ชุดยังใช่เลยอะ
เหมือนทุกอย่าง
แต่ทำไมสิ่งที่เปลี่ยนไปคือพระเอก
ถูก
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือพระเอกคือพระเอกเนี่ยทรีตนางเอกมากขึ้นเอาใจใส่นางเอกมากขึ้นทำดีกับนางเอกมากขึ้น
อืม ความสนุกของเรื่องนี้ก็คือว่าเราจะค่อยๆแบบว่าเดินทางไปพร้อมกับนางเอก
ใช
คือ่เราอ่ะไม่ได้รู้อะไรเลยรู้แค่ว่านางเอกตายในตอนต้น
ใช่แ
อืม
เออ
ข้อมูลของเรา
ล้วเราอ่ะก็ต้องมารอลุ้นว่าสุดท้ายตอนจบอ่ะนางเอกจะตายเหมือนเดิมไหมเมื่อเวลาผ่านไป
ใช่
เออ
1 ปีนี่ไงฉากแรกนางเอกแบบโดนแทงมาที่พุง
ใช่
อืม
อืม จะตาย
ใช่แบบ
โอ้ดูดิ
เป็นแผลแบบโอ้ย
ฉันเกลียดสีตานางเอกมากฉันบอกตรง
ต้องจบแบบนี้แล้วสินะ
เพราะในชีวิตนี้ทั้งชีวิตยังไม่เคยมีอะไรเป็นไปตามที่เราต้องการเลยแม้แต่อย่างเดียว นางโดนกดขี่ข่มเหง
ใช่
เลือดครึ่งหนึ่งเป็นผู้ดี
ใช่
เรื่องผสม
สิ่งที่แกสามารถทำได้เพื่อวงตระกูล มีเพียงทำให้การวิวาห์ในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอันนี้คนที่พูดคือพ่อนะ
หลังจากได้แต่งงานกับ
แกน
แกรนด์ยุค
คาลิสฉันยังมีชีวิตอย่างที่ใจต้องการบ้างแม้จะแค่ชั่วพริบตาเดียว
โอ้ย สงสารอ่ะโอ้
ดยุค
หุยตาสีแด
ตาสีแดงใช่
ง ที่แบบเขาเรื่องลือว่าเป็นปีศาจ
ในร่างมนุษย์
คนอื่นมองมาพระเอกคือมีความดุร้ายเหมือนมารใครเป็นคนทำเรื่องนี้กับเธอ ดูได้ยังไงกัน โอ้โห เลือดเต็มท้องขนาดนั้น อีริทเธออยากมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ฉันสามารถช่วยเธอได้นะ แล้วก็ดึงดาบขึ้นมา แล้วก็ชิง
สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ มันเหมือนแบบเห็นภาพ slow อ่ะโหพระเอกดูเย็นชา
ไว้เจอกันใหม่อีริทแล้วก็กลายเป็นเมื่อสามีจอมบงการของฉันเปลี่ยนไป
แสดงว่ามีการเปลี่ยนอีกแล้วไง
ถ้าคนอื่นรู้จักอ่ะจะรู้จักในนามของคนที่แบบดุดุ
ใช่
ขรึมขรึมเงียบเงียบ
บงการทุกสิ่ง
ใช่ แต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อนางเอกได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงคือไม่ใช่เลย
สิ่งที่นางเอกไม่เคยได้รับเลย วันหนึ่งนางเอกได้รับ อย่างเช่นความโรแมนติกสุด
ใช่
ความน่ารัก
ๆ อาการคลั่งรัก
ใช่
ต่างๆ ของพระเอก
คือเอาง่ายๆเลยนะนางเอกตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี้ยนางเอกไม่เคยได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการเลย
ชีก็ตื่นขึ้นมาไง
ทำไมฝันมันเหมือนจริงจังเลยอ่ะเนี่ยขนาดเอามือไปจับท้องยังรู้สึกว่ามีเลือดอยู่เลย
อันนี้ก็คือวันวิวาห์นะ
ใช่ ซึ่งตอนแรกอ่ะทุกคนที่อ่านมาถึงตอนนี้จะคิดว่ามันคือฝันเว้ย
ใช่
แต่ถ้าอ่านไปเรื่อยๆทุกคนจะรู้ว่าจริงๆมันไม่ใช่ความฝัน
เออมันเหมือนมันเกิดขึ้นจริงๆ
ใช่
มันเป็นเรื่องที่แบบล่วงหน้าใน1 ปีที่แล้ว
แล้วก็ดูดิโอ้โหนางเอก ใช้คำว่าฟาร์มผม
Miss Universe
พี่ชาย
พี่ชาย
อ๋อใช่นี่ตาสีฟ้าตาสีฟ้า อันนี้พี่ชายของนางเอก ท่านคาเอส มีเลือดของพี่ดีอยู่แค่ครึ่งเดียว แต่ทำหน้าได้ลำพองดีนี่
พี่ชายก็ชอบกดขี่น้อง
เป็นไงล่ะ
เหมือนนางเอกกลับมาเพื่ออะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะ
ตายจริงดูเหมือนคุณชายจะกระชากแรงไปหน่อยนะคะ มีรอยช้ำเลยจะทำยังไงดี
ลงแป้งแล้วสวมผ้าคลุมปิดไว้ ก็คงจะไม่สะดุดตาเท่าไหร่แล้วล่ะ
อุ้ยแสดงว่ากระชากแรงมาก
ใช่ เสร็จแล้วค่ะทันเวลาพอดีเลยค่ะคุณหนู งั้นหรอ
อุ้ยอยากเห็นพระเอกแล้วอะ
สวยมากสวยมาก
ฉันชอบฉากที่เข้าหอที่แบบว่านางเอกบอกว่า เฮ้ยถ้าคืนแรกมาอยู่หอด้วยกันอ่ะมันจะเสียเกียรติฉันนะแล้วก็พูดนั่นนี่นี่จะไปจริงหรอทำไมเสียเกียรติฉันนะอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆนางเอกอะคิดแค่ว่าต้องทำหน้าที่เพราะพ่อสั่งมานะตอนนั้นนางเอกยังไม่รู้เลยทำว่าชอบพระเอกแต่พระเอกอะชอบพระเอกอยู่แล้ว พระเอกก็คืออยากอยู่แหละ แต่แค่ต้องห้ามใจตัวเองอะไรเงี้ยเราอะชอบฉากนั้น
ต้องยั้งต้องยั้งใจ
แล้วที่สุดคือหุ่นอะ
โอ้ว้าว
มาแล้วหรือ
อุ้ยมึง
พระองค์เพคะ
ท่านนายกคือแบบ
มึงท่านนายกคือแบบ
คือไม่รู้จักคำว่ากระดุมแหละเอาจริง
สวดทรงหุ่นเหินคือท่านหลอดเดียวค่ะ
กรีด
โอ้โห
ไม่เดี่ยวแล้วค่ะท่านหลอด
โอ้โหคาลิส
โอ้
โอ้
มันดี
หรือว่าจะเริ่มแล้วงั้นหรออุ้ย ก็คุณบอกว่าถ้ามีคนรู้ว่าเราไม่ได้ร่วมหอกัน คุณต้องเสื่อมเสียเกียรติไม่ใช่หรือ ถึงจะเป็นวิธีที่โบราณมากแล้ว แต่แค่นี้ก็น่าจะพอใช้เป็นหลักฐานได้แล้วล่ะ
โห หุ่นแล้วน่ะ
มันก็ไป
หุ่นแล้วนะเมื่อกี้
อย่าบอกนะว่า
เราชอบฉากตอนนั่งกินข้าวตอนเช้า
น่ารัก
ชื่ออะทำไมไม่เรียกชื่ออะในก่อนหน้านั้นที่จะย้อนเวลามา คือมีความห่างเหินมาก
อ่า
ไม่ยอมให้เรียกชื่อ ไม่ยอมให้เรียกชื่อเลย เพราะการที่คุณเรียกชื่อเราคือคุณต้องสนิทมาก
ใช่
ให้เรียกท่านเรียกหลอดเรียก
ที่เขาบอกไงได้เรียกคือก่อนตาย
ท่านหลอด
เออ
ได้เรียกคือก่อน
ใช่
ใกล้ตายเนาะ
เพิ่งให้เรียกไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง วันนี้ให้เรียกชื่อแล้วหรอคะเนี่ยฉันอ่านแล้วฉันซึ้งอ่ะถึงตรงเนี้ยมันเหมือนได้ถูกยอมรับอ่ะ
ความรู้สึกของพระเอกมันไปแล้ว
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านหญิง
กูชอบ costume เด็กรับใช้มาก ท่านหลอดกำลังรออยู่ที่ห้องอาหาร
น่ารักอ่ะ
ว่าไงนะ
อีดิทอ่ะท่าน ชื่อล่ะ
อ๋อ ยังไม่เรียกชื่อเล่น
อ๋ออุ้ยน่ารัก
น่ารักเนาะข้างรักไม่ไหวแล้วอ่ะหรือถ้าคุณลำบากใจแล้วก็เรียกตามที่ต้องการเถอะตามใจหมดเลย
จะให้เรียกชื่อภายในวันเดียวก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ผมคงจะคิดน้อยไปเอง
ข้างรัก
ต่อไปฉันจะเรียกท่านว่าคาริสแล้วกันนะคะ
ดี
ดี
งั้นก็เริ่มกินกันเลยอีดริส
แต่เขินนะ
หวังว่ารสชาติจะถูกปากคุณนะ
อืมเอ้ย
เคยยิ้มแย้มแบบนั้นมาก่อนด้วยเหรอ
โอ้ยข้างรักมาก
รสชาติถูกปากหรือเปล่าล่ะ ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะคาริ
เธอฉันอยากไปจับผมนะ
อุ้ยน่ารักเนอะเขาดูเขินกันอ่ะแบบ
โอ้ย
ลงอกไปที
ชอบจังหวะที่พระเอกเปิดตัวมาแล้วแบบขรึมมากน่ากลัวมาก แต่พอนางเอกแบบทำอะไรให้พระเอกรู้สึกมีความสุขพระเอกจะยิ้มเป็นตาสระอีอ่ะ
เออ
เออน่ารักมากอันนี้น่ารักจริงอันนี้น่ารักจริง
เธอลองคิดว่าถ้ามันเอามาสร้างเป็นซีรีส์สิตายนะ
จริง
ตายนะ ตายจริงๆซีนที่พี่ดิน
ชอบ
อยากอวดหน่อย
งานเต้นรำ
อ่าฮะ
เป็นงานฉลองให้กับพระเอก EP 7
EP 7
ใช่แล้ว EP 6เนี่ยนางเอกก็เต้นไม่เป็นก็เลยต้องมาซ้อมมันก่อน
อ่าฮะ
ซ้อมกันสองคน มันก็เลยเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แบบมีแบบอุบัติเหตุแล้วหลังจากนั้นดินอยากให้อ่านเองอะว่าอาการพระเอกเป็นยังไง
ไม่เหมือนเหมือนเป็นชุดนักเรียนเลยอะดูผ่านๆอะ
สอน
ใช่ใช่
ตอนนี้นางเอกก็เริ่มชอบพระเอกแล้วด้วย
นี่เรากำลังซบอกของคาริส คาริสจะต้องไม่พอใจแน่ ต้องรีบออกห่างแล้ว
จะล้มแล้ว
เนี่ยก็มาเหยียบ
อ๋อเหยียบเท้า
ใช่อุบัติเหตุ
หยุดอยู่ตรงนี้ก่อน
สวยมาก
น้องน่ารักเนาะ
คอตุมดีมาก
ขายาวอะไรขนาดนั้นก่อนแต่ละคนอะแล้วก็ดึงมากอดโอ้โห
อุ้ยมามามา
เหมือนเขากลับมาจีบกันใหม่
ใช่ใช่
ใช่
แบบอยากให้นางเอกหลงรักอีกครั้งนึง
เหมือนรู้ข้อเสียของตัวเองก็เอามาปรับปรุงอ่ะ
เราไม่ได้ลำบากเลยเพราะ
โอ้ยฉันชอบตาแดงกับตาน้ำเงินน่ะ
อุ๊ย
ใช่ดินชอบชอบพออยู่ใกล้กันอ่ะดันชอบตาแดงน้ำเงินมันตัดกันอ่ะ
โอ้ย
มันเหมือนเป็นปฏิปักษ์ต่อกันแต่มันดันลงตัว
ถึงตอนคลั่งรักก็คือคลั่งรัก
รักไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฉพาะกับนางเอกเท่านั้น
ใช่
ที่เป็นแบบนี้ที่ทำได้อะไรเงี้ย
โอ้โหเฮ้ยน่ารักมาก
เนี่ยเริ่มชอบแล้ว
เริ่มรู้ใจตัวเองว่ากำลังชอบคาริสอยู่โอ้มันโรแมนติกมากเลยเนาะ
มันโรแมนติกมันโรแมนติกมาก
เออมันโรแมนติกมากเนาะเรื่องเนี้ยทุกคนความอุ่นและอ่อนโยนของคุณ
ฉันชอบด้วยได้ไหมพี่ดีน
ได้ได้
น่ารัก
ฉากนี้น่ารักฉากนี้น่ารักมาก แล้วก็เดี๋ยวไปต่ออีกสักนิดจะเห็นความน่ารักของพระเอกมากกว่านี้
เธอมันเหมือนแบบเด็กมัธยมอ่ะมันเหมือนเด็กมัธยมจีบกันอยู่อ่ะแบบว่าเหมือนตอนเรา
High school
ตอนมปลายที่
เลลีลาด
จะต้องเต้นลีลาดอ่ะ
กับ
กูได้คู่กับใครก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ
ตลอดเลยพอแค่นี้ก่อนละกันพระเอกไม่ไหวแล้ว
ใช่ใช่เนี่ยอยากให้อ่านแต่หลังจากนี้ดิ
ปะ
เป็นเพราะเราเหยียบเท้า
เนี่ย
ปังปัง
หัว
เอา
เขินไง
เดี๋ยวจะทนไม่ไหว แล้วเข้าไปหาเธอซะแล้วควบคุมใจตัวเองไม่ได้แบบนี้
เนี่ย
โอ้โหหัวโขกประตูแตกเลยอ่ะ
ข้างรักปะ
แบบเขินอย่างเงี้ย
เขาอยากเข้าใกล้กว่านี้ แต่เขาทำเขา
เขาทำไม่ได้
เขาก็เลยมาแบบยับยั้งชั่งใจตัวเองโดยการเอาหัวโขก
เหมือนว่าเวลาเราแบบได้หายทานกับศิลปินที่เราชอบอะ
เออ
เราจะมีความแบบ
เออเออ
เออ
มันช็อตอะมันแบบ
เออ
แต่ฉันน่ะชอบฉากเดียวกับพี่ดีนะดีได้ไหมซ้ำได้ไหม
ได้ ได้
คือมันน่ารักมากเลยอะตอนที่แบบฉันชอบจังหวะที่พระเอกแบบเอาหัวโขกแล้วแบบ มันขึ้นคำว่าฉาแบบ
เออ มันเหมือนแบบ
น้องเขิน
มันเหมือนความรู้สึกมันระเบิดอะแบบ โอ้ my god
มันคืออาการแบบไม่ไหวแล้ว
ใช่ อะไรอย่างนั้นน่ะเออ
อืม
ก็พระเอกน่ารักเนาะอันนี้เนาะ
มันจะมีตอนที่แบบพาไปซื้อเสื้อผ้านางเอกไม่
ตอน ห้าปะ
ตอนนี้นางเอกไม่มีเสื้อผ้าใส่
อืม
ก็เลยพาไปซื้อเสื้อผ้าเป็นร้านที่แบบดังมากที่แบบถ้าจะซื้อร้านนี้ก็คือต้องเอาตังค์ทั้งสมบัติทั้งหมดไปซื้อ
เออ
ของทุกคนเลยนะแล้วแบบเหมือนเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังอ่ะเนกก็เลยพานางเอกไปซื้อแล้วนางเอกก็เลือกไม่ถูกพระเอกก็เลยเหมาให้หมดเลย
โอ้ย
เรามาแบบตั้งแต่นี้ถึงเนี้ยเอาหมดเลย
สายเปย์
แล้วก็ค่อยไปเก็บตังค์ที่พระเอกเท่านั้น
เขารวยค่ะ เขาใจดีค่ะ
แล้วนางเอก
เขาคือของฉัน
นางเอกก็ท้องร้องหลังจากแบบซื้อเสื้อท้องร้องอีกพาไปภัตตาคารอาหาร
เออ
ผู้หญิงอะมึงมันไม่มีอะไรไปมากกว่าการที่ผู้ชายพาไปช้อปปิ้งอะ
ถ้าโอ้โหพาไปช้อปปิ้งพาไปกินข้าวพาไปเดินห้าง
ครบแล้วอ่ะ
พาไปตามใจอ่ะพูดตรง
ใช่
พาไปภัตตาคารอาหารปุ๊บแล้วก็เห็นนางเอกชอบแล้วแบบดูนางเอกกินแล้วมีความสุข ก็เลยถามว่าชอบเหรอ บอกว่าชอบมากวันต่อมา
ชอบอาหารเหรอ
ชอบอาหาร <laughs> วันต่อมาก็เลยเอาพนักงานเอาเจ้าของภัตตาหารคนนั้นอะมาทำมาเป็นเชฟส่วนตัว
เฮ้ย
ที่วาง
ที่วาง
เขาวางเลยทำอย่างเงี้ยยิ่งทำดีฉันยิ่งกลัวว่ามันจะมีเวลาแค่1 ปีอะดิ
ใช่ไง
ฉันกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาก
ถ้าแบบว่า
ฉันนะแค่
ย้อนกลับไปอีก
ฉันแค่กลัวว่าพระเอกจะรู้อยู่แล้วว่า1 ปีหลังจากนี้ไปอ่ะจะเปลี่ยน
เหตุการณ์
เหตุการณ์สุดท้ายของชีวิตนางเอกไม่ได้
เออเหมือนแบบว่า
ก็เลยย้อนกลับมาเพื่อทำดีให้
คุณมีเวลาแค่365 วัน
ก็คือง่ายๆว่า อยากมีชีวิตต่อใช่ไหมแล้วอยากใช้ชีวิตแบบที่ต้องการใช่ไหมเดี๋ยวฉันพาย้อนกลับไปเพื่อให้เธอได้ใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ1 ปี
ก็ที่เขาถามตอนต้นเรื่องไงว่าเชื่อใจไหม
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เพราะว่ามันเพิ่ง
คิดไปไกล
มันเพิ่งมาแค่10 ตอนเองยังไงก็เอาใจช่วยกับทั้งคู่นี้ด้วย
ใช่ต้องไปอ่านนะคุณผู้ชมเพราะว่าเนื้อเรื่องมันน่าติดตามมากแล้วมันลุ้นไปทุกๆตอนเลย
ใช่แล้วมันให้ความรู้สึกดีมากเพราะช่วงนี้ช่วงเทศกาลด้วย
ใช่
อ่านไปในอากาศหนาวๆอย่างเงี้ย
ใครที่แบบว่าอยู่บ้านว่างๆเนี่ยก็อันนี้เป็นช้อยที่ดีเลยในการแบบใช้เวลาว่างที่บ้านให้เป็นประโยชน์
ฟินๆกัดหมอน
ภาพมันมา
โอ้โหมันแบบมันได้
ใช่แล้วก็เราก็มีแคมเปญดีๆมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกด้วยสำหรับวันนี้
เอาอีกแล้วเรามีอะไรมาแจกอีกแล้วเติ้ล
วันนี้ไม่ได้มาแจกแต่ว่ามีมาให้ไปร่วมกิจกรรมกัน ไม่ใช่แค่โค้ดปกติทั่วไปธรรมดา
ถูกต้องช่วงเวลาของวันคริสต์มาสแบบนี้ตั้งแต่วันที่ 24-30 ธันวาคม7 วันเต็มๆอีเวนต์นี้มีให้สำหรับคนโสดโดยเฉพาะ
หรือว่าคนที่มีคู่แล้ว
มีคู่แล้วแต่งงานก็เล่นได้ชื่อว่าอีเวนต์ใครโสดข้ามปีมารับเหรียญนี่ไป ซึ่งการเล่นคือง่ายมากเข้าแอป
ค่ะ
แล้วก็ในแต่ละวันที่เข้าแอปเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเช็คอินนะเธอ
ใช่ใช่
ใช่พอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะสามารถรับสแตมป์ได้ซึ่งสแตมป์เนี่ยเมื่อสะสมครบ7วันติดกันย้ำ7วันติดกันตั้งแต่24ถึง30จะได้เหรียญเลย15เหรียญฟรีทุกคนย้ำทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาครบ7วัน
ใช่ค่ะ
พิเศษกว่านั้นในช่วงนี้ช่วงคริสต์มาสต้องแจกสุ่มแจก Exclusive Sticker กลั้นน้ำตาซึ่งเป็น Exclusive Sticker ที่ไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆอ่ะสุ่มไปเลย 1,000 รางวัล
โอ้เยอะนะ
1,000 คน
happy นะ
แค่7วันเราจะผ่านคริสต์มาสไปด้วยที่เราไม่ต้องเหงาและเรียกได้ว่าเรามีเพื่อนเป็น LINE WEBTOON
NUNGNARONG ของเราเองเนี่ยปีหน้าก็จะยังอยู่กับ LINE WEBTOON เหมือนเดิม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กันยาวๆไปเลยนะคะ
ปีหน้าเราก็จะพยายามคัดสรรการ์ตูนดีๆมารีวิวให้ฟัง
ถูกต้องค่ะ
หรือว่าท่านผู้ชมคนไหนที่มีเรื่องราวดีๆหรือว่ามีเว็บตูนที่อยากมาแชร์แนะนำกันก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
จริง
ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วก็พูดคุยเรื่องนี้ได้ด้วย
ใช่
แต่ห้าม spoil เนาะ
ใช่เพราะว่าหลายตอนอะเรายังไม่ได้อ่าน
ใช่นะครับ
คุณผู้ชมขาที่สำคัญคือใน LINE WEBTOON มีให้เลือกอีกเยอะมากขอย้ำเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้โหลดต้องโหลดมาใช้แล้วนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องนี้เลยที่เราเพิ่งรีวิวกันไปนะฮะเมื่อสามีจอมบงการของฉันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน
แล้วใครชอบซีนไหนมาคุยกัน
มาเมากัน
และฝากไว้ด้วยสำหรับหนังหน้าโรงค่ะในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter IG แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งค่ะวันนี้พวกเรา4คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ Merry Christmas
Merry Christmas นะคะอย่าลืมเข้าไปอ่านเว็บตูนนะ
Happy
บ๊ายบาย